ครูค่ะจะใช้อ่ะก้อนสมุนไพรอะค่ะนะคะหรือสบู่สมุนไพรเพราะว่าเขามีตะไคร้ตะไคร้เนี่ยทุกคนฟังนะนอกจากจะช่วยในเรื่องกันแมลงแล้วเนี่ยตะไคร้เนี่ยคือแบบโอ้โหสรรพคุณของเขาเนี่ย ครูชอบมากทุกคนครูใช้สบู่ค่ะทำเป็นวิปครีม ทำเป็นวิปครีมสมมุติว่าวันนี้เราจะไปงานปาร์ตี้เราจะไปเจอลูกๆนะคะ โอ้โห อัดเต็มมือเลยค่ะ เป็นเป็นนุ่มๆเป็นฟองๆ แล้วครูก็ทาบริเวณ รักแร้แล้วก็ทาบริเวณข้อศอกข้อต่อค่ะทุกคนนะคะเพราะตรงนี้ค่ะมันจะเกิดเหงื่อง่ายแล้วมันจะเกิดกลิ่นง่ายเพราะเราเวลาอย่างเงี้ยค่ะเหงื่อมันจะออกนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะนี่เลย ก้อนสมุนไพรค่ะมาแต้มบริเวณนี้ค่ะ นะคะแต้มเลย พอเวลาเหงื่อออกมันทำปฏิกิริยาสมุนไพรพวกนี้ค่ะ จะดับกลิ่นนะคะนี่แหละที่ทำให้ครูหลายคนชอบบอกว่าครูตัวหอมมากนะคะก้อนสมุนไพรคือก้อนสมุนไพรเนี่ยเป็นสบู่นั่นแหละค่ะเป็นสบู่ที่มีสมุนไพรแท้ๆเลยนะคะเราเราอ่ะซื้อสมุนไพรมาโรงงานนะคะเขามีสมุนไพรแล้วสกัดเอง เราสกัดเองนะคะเราใช้สมุนไพรแท้ๆในการทำสบู่ น้ำหอมทำให้เราตัวหอมก็จริง ถ้าสมมุติเนาะอุ้ยเราใช้น้ำหอมคุณสังเกตไหมบางคนใช้น้ำหอมอ่ะแต่กลิ่นเหม็นมากเพราะกลิ่นกายอ่ะยังไม่หอมพอใช้น้ำหอมมันไปผสมกับกลิ่นกายกลิ่นกายมันก็เลยเหม็นเพราะฉะนั้นวิธีการจัดการคือ กลิ่นของกายเราเนี่ย ต้องถูกจัดการก่อนแล้วน้ำหอมถึงจะมาช่วยบางคนประโคมน้ำหอมเคยเป็นไหมกลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรแล้วเอาน้ำหอมมาฉีดฉีดฉีดยิ่งเหม็นนะทุกคนยิ่งเหม็น มันจะเหม็นหืนน่ะ ครูเคยได้กลิ่นคนที่เหงื่อออกเยอะๆอ่ะแล้วเขามีกลิ่นตัวอันนี้จากประสบการณ์ตรง เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกลิ่นตัวก่อนแล้วค่อยใช้น้ำหอมนะคะนี่เลยอันนี้นะคะนี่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 อ่ะเห็นไหม อันนี้นะคะเป็น สบู่หรือสบู่สมุนไพรหรือก้อนสมุนไพรนะคะ ตัวนี้ ที่หลายคนครูจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังอันนี้คือความจริง มีลูกค้าเคยใช้ก้อนสมุนไพรของครูนี่แหละลูกค้าเล่าให้ตัวแทนฟังแล้วตัวแทนก็มาเล่านะคะลูกค้าเนี่ยใช้ก้อนสมุนไพรไปประมาณสี่หรือห้าก้อนไม่รู้ ไปเห็นโฆษณาในสื่ออันหนึ่ง เหมือนกันกับเราเป๊ะเลยแล้วถูกกว่า ก้อนสีเดียวกันเหมือนกันโฆษณาแบบโอ้โหนะคะ แล้วราคาถูก เขาไม่ใช้พอของเราหมดประมาณสี่หรือห้าก้อนไม่รู้เขาไปซื้ออันนั้นเลยค่ะไปซื้อโปร ไม่รู้สองแถมห้าหรืออะไรสักอย่างนะคะเยอะมาก อันนี้เขามาเล่าเองเลยนะคะ ปรากฏว่า เขาเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน หนึ่ง ไม่สามารถระงับกลิ่นกายเขาได้จริง เพราะที่ผ่านมาที่เขาใช้ของเราประมาณสี่หรือห้าก้อนจำไม่ได้เพราะเขาบอกเลยค่ะ เขาหายกลิ่นกลิ่นตัวเขาอะ แบบไม่มีเลยจากคนกลิ่นตัวแรงมากกลายเป็นคนที่แทบไม่มีกลิ่นตัวเลย สองเขาบอกเหงื่อที่ออกอะแทบไม่มีกลิ่นเลยแล้วที่สำคัญทุกคนเขาทำตามที่เราบอกยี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 แล้วทาที่ขาตอนไปกินหมูกระทะยุงอะมาปกติแต่ไม่กัดแล้วเขามาเล่าให้ฟังแล้วเขาน่ะหายคันที่เขาเคยคัน ทีนี้ เขาบอกตั้งแต่ใช้ของเราสี่ห้าก้อนเขาไม่เป็นเลยเขาเขาอะไปซื้ออันนั้นมาอันนี้เขาเล่าเลยนะไปซื้อมาปรากฏว่าเขาเห็นความต่างตั้งแต่ครั้งแรกเลยหนึ่ง กลิ่นก็ไม่เหมือนกลิ่นไม่เหมือนเลยสองเขาบอกว่า ไม่สามารถคุมกลิ่นเขาได้เหงื่อออกนี่มีกลิ่นตัวแรงมากใช้ประมาณ สองสาม วันแรกก็ดีพอเข้าไปวันที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเขาบอกว่าใช้ไม่ได้เลยไม่สามารถคุมกลิ่นเขาได้ที่สำคัญ เขาทำแบบเดียวกันกับเรายุงกัดเขาเต็มเลยนี่คือสิ่งที่เขาเห็นความต่าง เขาบอกว่าเขาทำเหมือนกันเลยนะคะแต่สิ่งที่เขาเจอคือยุงกัด ยุงกัดเลยนะคะแล้วเขาคันมากนี่คือสิ่งที่เขาเล่าไม่ได้บอกว่าของใครดีไม่ดีนะคะไม่เคยพูดว่าของใครดีของฉันดีของเธอไม่ดีไม่ใช่ แต่กำลังจะบอกว่ากรรมวิธีการทำ เราทำไมราคาของเราสูงมันก็แค่หลักร้อยอ่ะทุกคน แต่มันใช้ได้นานแล้วมันคือสมุนไพรจริงๆที่เรานำสมุนไพรมาสกัดร้อนเย็นจริงๆมันจึงเห็นผลลัพธ์ชัดทุกคนมันจึงเห็นผลลัพธ์ชัดเจนว่ามันคุมในเรื่องกลิ่นได้เวลาอาบน้ำกลิ่นตัวเราอ่ะมันสามารถแบบ ทั้งวันเราอยู่ได้โดยที่แบบร่างกายเรามันไม่มีกลิ่นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่แบบว่าหลายคนต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะว่า นี่แหละ ว่าเราอะค่ะจะเลือกอะไรมาให้กับตัวเองเราก็ต้องพิจารณาให้มันดีนะคะเพื่อให้แบบเราได้สิ่งที่ดีโอเคไหมคะ